กูร่ามที่เกิดมาเป็นโรงเหล้าเลยมั้ง เกิดเดี๋ยวแรกจ้าเกิดมาเป็นปลายก่อนนะ โรงงานสุราบางยี่ขัน เกิดมาเป็นเหล้าก้าวบ้างเป็นแหม่กุ้งเป็นเบี้ยมาทักโลกันบ่
ฉันแปลกใจว่าท้อง6 วันนี้ทำไมถึงขนาดนี้
ครับ ได้เรื่องแล้วทีนี้ เทียบเราหลักควายก็ทีเดียวตรงไหวถึง กูได้ติดร่างตายตอนที่มันได้การว่าควายหนังอยู่ตอนนั้น
และเจ้าชายไม่เคยโผล่หน้ามาเลย
ครับ ไม่รู้แกรับเราไหมเนาะ
ก็ยังไม่แน่นักหรอก
นี่นายถอยไป มาแล้วเจ้ากองโรงเล่า สวัสดีรายวัน
ถวายบังคมเพคะ
นี่แหละวันตัวท้องเหรอ
ใช่
ตัวท้องกับใครอ่ะ
แล้วใครอะที่เป็นผัวฉัน
แล้วน้องไรตอบไปนั่นถ้ากูตอบเองกูตอบได้ทุบกันตัวเดียวใจ มึงตอบเรือได้ทุบกันนะแต่แกถามว่าท้องกับใครกูว่ากูท้องกับม้า กูว่ากูจักผ้าแต่ปากบอที่กูโกงโกงม้ามแปนมาแต่ลัง นี่ก็แสดงว่าเธอมีท้องกับฉันหรืออะไร
ใช่ องค์ชายเพคะองค์ชายแล้วก็เคยผ่านผู้หญิงมามากแล้วถ้าคงจะรู้นะเพคะว่าหม่อมฉันบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์
ฉันรู้ว่าเธอเป็นสาวที่บริสุทธิ์และฉันแปลกใจว่าทำไมเธอได้ท้องเร็วอย่างนี้
ไม่ทราบ
นี่ฉันอยากจะถามเธอหน่อยว่า แต่เด็กพ่อเด็กแม่มาถามว่าเธอท้องกับใครเธอจะบอกว่าท้องกับใคร
ก็จะต้องบอกว่าท้ององค์ชายสิพระองค์ชายเป็นผัวฉัน
ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาด บอกว่าท้องกับฉันไม่ได้ ตัวนี้เป็นปอแมว เป็นเรือเราปอแมว แมวโป้ม้วนรักษาโลก แมวผู้โป้ไม่เห็นพอเดินแจงเป้ง เดี๋ยวก็ไปบาเมียก็เลย ก็วี่พุ่มเหลี่ยม แมวหยัดแม่ได้วี่พุ่ม ก็เรียกคนก็ถามเขาก็วี่พุ่มมันเลย พอวี่พุ่มเหลี่ยมแล้วแตกลงจากเรือนไปเดี๋ยว เดินโกเมียแบบล่างมังงา มังงา เจ้าว่าแมวเบิ่มเริงแมวอ้อหรอก ไอ้แมวอ้อแล้วแต่เราแปลมาเป็นภาษาไทยว่ามังงา มังงา มังงา เคยเจ้าโกอยู่ตามกลางเรือนก็ ไอ้ตัวเมียพอได้ยินเสียงไอ้โป้ไปมังงาไปนั่นก็เกลิ้งออกมาหนังอ้วนออกจาน
ไม่ได้แม่ว่า
ไอ้พวกว่ามังงา
แม่ว่า
ไอ้พวกข้าแต่ต้นนอกจานแล้วเวียนเท่ากันแล้วมังงามังงามังงา ไอ้เนี่ยตัดสินใจโดดปลอกลงหลัง เอาเก้า ก้าวไปแต่มือด้าน ก้าวไปตายกลวยนอนแบน ดีข้างตอกแตกตอกแตก ไอ้โป้กลับจับก็ที่ทนคอแก้ว แก้วเดียวแหลนได้แล้ว ไม่เคยรู้ว่าโลกสามซี่สองซี่ร่างสั้นร่างยาวโป้แมวไม่รู้ปึ๊ด
มันรู้เป็นเนี่ยป่าจ้าแมวกัน
กูอย่าว่าป่าจ้าแมวป่าจ้าซัดกูรู้กว้างเว้ย นี่แหละเมื่อกี้วันตีนามก้นตอกใหญ่บ้านเราเกียรติปาดเป็นความกัน เป็นความยังไงได้เหล่าเกียรติปาดเรื่องหน้าเลย อันนี้ปาดกับอ่างลักต้านตับมันหวาก็มันแป๊ดกรอบกรอบแป๊ดกรอบกรอบหวา มาแป๊ดลวดแป๊ดตอนกรอบกรอบแล้วหน้ามัน อันนี้เกียรติมันกับอ่างลักต้านจับก็มันเจ็ดตอนยัดยัดหน้าโป้หน้ายาว ก็ได้เป็นตานายนกเป็ดน้ำเลยบินมาตามกี่บิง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  กันในอึ่งอ่างนั้นเป็นปุ้ยปากซ่า อึ่งอ่างมันแกงแร่แต่เวลามันปองกันแล้วมันใส่เสื้อดีนะแล้ว ที่น้ำตาลมั่งที่ดำปนที่เก้า ที่เก้าวันเสื้อน้อยก็แล้ว ก็ลอยก็ในมุมหน้าแล้วก็ตัดสิ้น หนึ่งตอนตัวจะลึง สองตอนตัวจะลึง กันนี้กอบมันเป็นจ่าซ่านกอบโดดแจ็คก็ตึงหนังว่าหน้าจอบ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  ตัดสิ้นประดาดันจอบแล้ววะ
รู้เป็นไงจันทศ
นี่ถ้าจะบอกว่าท้องกับฉันไม่ได้เด็ดขาดเลย ต้องลองคิดดูให้ดีว่าเสด็จบิดาฉันรักเธอมาก ถ้าเธอบอกว่าเธอท้องกับฉันก็เท่าๆกับเธอทำลายเกียรติเสด็จบิดา กษัตริย์แห่งนครตันตุบุระจะต้องมาถอนออกเสด็จบิดาอย่างแน่นอน เพราะกล่าวหาว่าเสด็จบิดาน่ะลูกมีเมียแล้วขอเมียใหม่ให้แบบนี้ เสด็จบิดาต้องจะเสียชื่อ แต่ถ้าสมมติว่าท่านเธอกล้าทำลายเกียรติท่านฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร เธอจะบอกว่าท้องกับฉันก็ได้ แต่ถ้าเธอไม่ทำลายเกียรติฉันไม่ทำลายเกียรติพ่อเธออย่าบอกว่าท้องกับฉันบอกว่าท้องกับใครก็ได้
เท่ง พี่ช่วยรับประจักษ์สีได้ไหม
รับว่าเรื่อง
รับประจันทองกับพี่
เพราะว่าอย่าอุ้งเพื่อเหรอผมกินมาแล้ว หน่วยรับจะหน่วยเปล่าหน่วยเอาอยู่ กูไม่ได้ปลุกเรื่องความต่อบ่ ตากุยบอดจ้ะ
คือถ้าฉันบอกว่าฉันท้องกับองค์กับเจ้าชายนี้ องค์สมเด็จราชาท่านจะเสียชื่อและท่านรักเรามาก เราอย่าทำลายเกียรติท่านเท่งช่วยรับสักทีว่าฉันท้องกับพี่
ให้รับได้กับแต่ผมเวลาเขาตามผมตอบไม่ถูก
คุณคิดว่าเขาจะถามคุณว่าไง
ถ้าเขาตามว่า นางไรวันต้องกับนายเทงเอ้ย
คุณก็ตอบว่าใช่
ได้เรียกกันนานแล้วไหมอะ
บอกว่าได้เสียก็ตั้งแต่อยู่ที่บ้านเศรษฐศาสตร์ไมตรี
แล้วมาอยู่แค่นี้อะ
มาอยู่ที่นี่ก็ยังได้เสียกันบ่อยๆ
กลางวันบ้างไหมอะ
บอกว่าทั้งกลางวันและกลางคืน
ตั้งกลางวันกลางคืนแล้วนายเทงบอกว่านายเทงเคยได้เรียกกับนางไรวันนายเทงในนายเทงมาอธิบายที่ว่ากล้องนางไรวันนั้นปุ่มกองว่าลายมากคนแล้วผมจะคุยตอบโต้ก็
อย่าที่แม่มหนังหนังลอกเลยเบื่อนี่อย่าแม่มหนัง
ก้นตันก้นกูไม่จอบนะกูบอกเลย อันมันคิดว่าก็ต้องหลอกให้มันเล่เหลาเลย เพื่อมันได้ตอบโต้ ใจเล่ก้องแบบนั้นไม่ปักจองเล่แต่ไหนไปมั่งนี่ไปจองที่รามนู่นเอง มั่งนี่ก็หลอกเปล่าปนเปล่าปนเป็น
เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะถ้าสมเด็จราชามาถาม ขอให้ทุกคนช่วยกันปิดไว้เป็นความลับบอกว่าชู้ขอร้องไม่ให้บอกแค่นี้ก็หมดเรื่อง
อันนั้นไม่ปักแต่จองเล่ก้องเปือนอยู่ จอไปอยู่วันเต็งเรื่องก้องแบบนั้น เราไม่กินข้าว3 วันเราอยู่ได้แต่ก็ให้ได้หนังเล่นั้นอยู่
เดี๋ยวราชากับพระนางมาปรางปราสาท เพราะรู้เรื่องนั้นมีทองมองนักนะ พระราชากับพระนางมาปรางปราจอจาบามากราบบาท จาบุรี ว่าควรแล้วแต่เพราะหล่อนโตหล่อนแก้ว ถวายบังคมเพคะฝ่าบาท
ไม่ต้องกราบไหว้บูชาข้าแล้วรายวัน แกทำลายเกียรติข้าจนหมดสิ้น เสียแรงที่ข้ารัก
เสียแรงที่ข้า รักแกนะไลวัน สู้สละไปเกียรติให้แกเรียกว่าเด็ดพ่อและเด็ดแม่ แต่แกมันเลวและยำยังบัดซบ
แกบอกข้าที่ไรวันว่าหมาตัวไหนที่ทำให้แกเห็นผิดเป็นชอบ
หม่อมฉันบอกไม่ได้เพคะชูขอร้องว่าอย่าบอก
ก็แสดงว่าชู้มันมีความสำคัญกว่าข้า ไอ้เท่งรู้หรือเปล่าว่าไรวันท้องกับใคร รู้ครับ ท้องกับใครบอกข้าสิ ไม่กล้าบอกครับ เพราะว่าชูแกมาสั่งไว้แล้วว่าถ้าพูดเรื่องนี้แล้วก็โป๊กโป๊ก ไม่กล้าบอกไม่กล้าบอกกับแต่ตัดลอยแต่ตาวคิดตัวได้ เอาว่ามาเลยท้องกับคนเมากับ จนนึกแรกแต่ว่าไก่นี่ไก่แก่กี้เมาว่าเหมือน ไก่เจ้าจะเมากว้างๆแต่เจ้าเมืองนี่ก็ได้หัวกาดหมดเลย นายน้อยรู้ไหม รู้ครับแต่ว่ารู้มั้ยเนี่ยเจ๋งผมไม่กล้าพูดเหมือนกัน แสดงว่าไม่กล้าพูดกันทุกคน
รับสั่งให้ประหารชีวิตหม่อมฉันเถอะเพคะหม่อมฉันจะไม่ขอชีวิต
ไอ้เรื่องรับสั่งรับสั่งแน่ ตาน แต่ว่ามังกุมพระเจ้าค่ะ พาไลวันนายเท่งนายหนูนุ้ยไปป่าช้าหน้าเมืองแล้วก็ประหารชีวิตมัน แต่ก่อนที่จะประหารชีวิตมันถามมันก่อนว่ามันท้องกับใครเรียบร้อยพระเจ้าค่ะจัดการให้เรียบร้อยพระเจ้าค่ะ
ให้เรียบร้อยนาย
พระเจ้าค่ะ ว่าหรือน้องไร นี่เจ้าเมืองจ้างไอ้ตามว่าจนตองกับใคร
แล้วทำไมที่แกไม่บอกว่าท้องกับใคร แกก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าฉันท้องกับเจ้าชายอุดมศักดิ์
ตองกับคนอื่น ตองเจ้าเจ้ารวมรักไม่ได้ แล้วมึงให้ตองกับใครแล้วลายกวายหนัง พอมึงนอนแม่มตุกคืนแล้วใจหน้ามึงไม่เหมือนกูไอ้เป็ด ตายยอดร้อนวันนี้ไอ้กว่าป้า ตายแล้ว มึงรู้กันนะว่าตอนนี้วิญญาณก็มก้าวริ่งแล้วกู กำลังแล่มึงเป็นไอ้นั่นแล้วเป็นจากก้อยแล้ว กูกินเอาน้ำจ้าเดี๋ยวใช้ไงตัว นี่เดี๋ยวไปด้วยไหมเพื่อนไหนเลย ไม่ใช่เอ็มที่บอกคือ เอ็มที่บอกกันหลังที่ไม่ถูได้รักนัก แต่ว่าของกูถูตุกนัดแล้ว ต้องตายจริงกูเจ้าจอนวันนี้ เอ็นปุ่งหลันจัง กูไม่กินข้าวตีเลย หลันนั้นไม่ใช่หลันเนื้อหลันเนื้อจังโดกัน หลันนั้นใจหลันตาย ตายยากกันนี่ตายยาก มายากมั้ย ว่านอนเกี้ยมตุ้งต่ำมาเลยใจนี่ เดี๋ยวถ้ากูเปรียบตัวเอาไปให้กาควายเดี๋ยวก่อน นี่กาควาย อย่าฆ่ากันเองเลยวันนี้ไม่ปักเปือนมั้ย ครูกาต้อยเรากาต้อยนี่ ครูเป็นไปตาเป็นไรก็ดี ครูจะเป็นกอมเป็นไรก็เป็นไปตาแต่ว่าอย่าเป็นบัวฆ่ากันเองเลย เราก็ติเป็นออจ้อมาจะเป็นบัวปราบกอมที่เราเป็นบัวปืนล่วงไปอุกก็ดก รู้ไอ้กันนะ ว่าเดี๋ยวนี้คนไทยเรานี่ล่องดื่มยาพิษกองต่างชาติ ต่างชาติมันกำลังสร้างสถานการณ์กำลังเชียร์คนไทยฆ่ากันเอง กว่าร่างจากสหรัฐจะต้องปืนหมายเจ้าหน้าที่ให้ทหารตำรวจนอจ้อต่อจ้อปอจอ เพื่อจะได้ยิงกับกอม กว่าร่างจากรัสเซียก็ต้องปืนในกอมเพื่อจะฆ่ากับเจ้าหน้าที่ คนไทยด้วยกันต่างเป็นเบอร์นี่ อย่าฆ่ากันเลย เรารู้ว่าจะกันแต่ว่าเราฆ่ากันตายทุกวันเราดื่มยาพิษของต่างชาติ นี่ตอนนี้ญี่ปุ่นก็ต้องยาพิษก็มาแล้วแล้ว ยาพิษญี่ปุ่นต้องมาไหนไรในเอ็นโจโลเลย คนไทยเราเม่นพอเบื่อนายมาไล่ตีที่ไอ้ต่อแปรแปรนะต้อย บิดกัดใจปึ๊ด แป้ง แป้ง โป้งเอาว่าปานตังกลุ่มอยู่แล้วเลย แต่เบื่อนายรอยจะที่ว่าที่ไอ้ต่อแปรแปรแล้วมันบิด ด้นต่างด้นมันปอมกุดคนเดียวเนี่ย มาอยู่กลางด้นแหลนขึ้นมายกมือไหว้ว่าอย่าจนจะลวงเอ้ยอย่าจนจะลวงเอ้ย เพราะฉะนั้นเราอยากฆ่ากันเองเลย ไม่เกี่ยว ให้นอนเกี่ยวแต่เดี๋ยวใจนะ
นี่นายไม่ต้องพูดมากหรอกนายพาฉันไปประหารชีวิตที่กบฏเรื่อง
มาตอนไหนตายตัวเดียว กาเม็ดทั้งสามคนเลย
มาเต้นุ้ย
เฮ้ยขึ้นป่าเบียวไอ้กาควายมันจะว่า ไม่จี้หมวงเป็นไอ้เจ๋งป้าไป <coughs>
โยตาแกปาดาราจัด โบราณนาทองนี่กะมองนักนะ ปุนตนาตาจำนมนำปาริตรงไปปาจาตีเขากาคน เอ้ยตีเขากาคน มาถึงป่าจากโกตะกอกับสามไว้ มาถึงป่าจากโกตะกอกับสามไว้ว่าจากกาเจ้าไร ไงไอ้ตาสังกา ว่าพี่น้องไร บอกว่าต้องกับคนอื่นไหมอ่ะ ก็จะบอกว่าต้องกับใครไม่ต้องพูดมากเราประหารชีวิต ป้องป้องตัวเดียว ยิ่งรู้ดีว่า ยิ่งให้ทายกองลุยดีว่า เอาเลยเพื่อนเอาเลย แต่ก็พึ่งกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตควีนไว้ตั้ง คือหนักเบียร์ใจให้ตัวเดียวกาควาย ควายหนังหยัดแหมม อ๋อเจ้านี่ไม่จำใบ มันจะจูหมากมึงเลยมวกก็ทำกับลูกโกมเลย ไม่ได้ใจมวกปลาเด็กเจียงเล่นในบ่ดิ แต่กอบ7 วันกันนางตวนตอดสะบาด ลูกแกกลาดจากตองแม่แน่แล้วนะ ปวดในตองร้องไห้อะโตยควายน้ำตา อุ้ยโอ้ยโอ้ย บัดเรือน้องไร ปวดท้องได้เหลืองก่อน มึงไปมอกน้ำร้อนตะหน่วยคุยตอมก่อนเจ้า
กูไม่เตะมอกปลือกูบอกตีมอกน้ำ น้ำมันตักรอยพ่วงมานี่ แล้วก็มามอก ดีแล้วแหละป่านนี้ นอนลงป่านนี้ยิ่งดีลูกจุนในลงในดินไม่ปักเดี๋ยวเลิศแต่ทุกบานคน
ปวดในตอรองเอ้ยกว่าน้ำตาบุตรในกันป้าน้องดินรน กะวนกะวาย เจ็บในกันปันปวนชวนจะคลอด เอ็นมีรอดแล้วชีวิตน้องจะปลิดสลาย พอครบ7 วันนางคลอดพลันมาเป็นผู้ชาย3 นาทีย่อยได้ตามพิดอน นี่คือพรของพระอินทร์เลย
เมื่อครบกำหนด7 วัน รายวันตัวคลอดลูกมาเป็นผู้ชาย3 นาทีเป็นหนุ่ม เป็นไปตามคำสั่งของพระอินทราธิราชแห่งสวรรค์
โอ้ย โอ้ยปวดท้อง
ตายบักเลี้ยวเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
บานออกแล้วหนุ่ยเอ้ย3 นาทีเป็นหนุ่ม